เอาขึ้นมาทำไมล่ะหลอดน่ะลูก เดี๋ยวไม่เอา ดูดก่อนดูด เก่งมากเลย ดูดให้คุณยายดูหน่อย ดูสิหนูอร่อยมากเลยค่ะคุณยายดูสิ ดูดก่อน ไม่เป่าลูกไม่เป่า แม่ให้ดูด อร่อยป่ะจัสมิน จัสมิน แม่ให้ ดูด อร่อยค่ะ อร่อยจังเลยนะคะอายิ้มหวานก่อน อร่อยจังเลยค่ะ